ผู้การคนใหม่แห่งตราดย้อนรอยวีรกรรมแผนซ้อนกลที่บาเจาะทำไมชื่อของธรรมนูญ วรรณาถึงทำให้เขมรต้องขนหัวลุกสวัสดีครับชาว ThaiMyth แอค ThaiMyth ครับณสุดเขตแดนตะวันออกของบ้านเราจังหวัดตราดดินแดนยุทธศาสตร์ที่ความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและแน่นอนว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนก็มีเรื่องให้ต้องจับตากันอยู่ตลอดแต่ล่าสุดครับบรรยากาศแถวนั้นดูจะตึงๆขึ้นมาหน่อยเมื่อกองทัพเรือส่งผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดคนใหม่เข้าไปประจำการชายที่ชื่อว่านาวาเอกธรรมนูญ วรรณาและทันทีที่ท่านเข้ารับตำแหน่งท่านก็ได้ให้วาทะเด็ดเอาไว้ครับว่าถ้าเราพร้อมเขาจะไม่พร้อมกับเราถ้าเราไม่พร้อมเขาจะพร้อมรบกับเราโอ้โห ชาว ThaiMyth ครับพอประโยคนี้ออกมาแอดว่าป่านนี้เพื่อนบ้านน่าจะต้องกลับไปทำการบ้านกันหนักหน่อยนะครับว่าทำไมต้องเกรงตันเบอร์นี้คำถามคืออะไรคือตำนานที่ท่านสร้างเอาไว้ที่บาเจาะวันนี้แอดจะมาสรุปให้ฟังแบบชัดๆอิงจากข้อมูลข่าวที่เกิดขึ้นจริงกันเลยครับเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อคืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดนราธิวาสครับตอนนั้นนาวาโทธรรมนูญ วรรณาเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบสองคืนนั้นหน่วยข่าวกรองของเราทำงานได้เฉียบขาดมากครับได้ข้อมูลมายืนยันชัดเจนว่ากลุ่มโจรใต้กลุ่มใหญ่กำลังจะบุกโจมตีฐานปฏิบัติการของนาวิกโยธินเป้าหมายของพวกมันคือฐานปฏิบัติการบ้านยืนหล่อตำบลบาเระใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสครับทีนี้แทนที่จะสั่งให้กำลังพลตั้งรับแบบธรรมดาผู้การธรรมนูญตัดสินใจทำในสิ่งที่เหนือชั้นกว่านั้นครับท่านสั่งวางกำลังซุ่มโจมตีซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือเปลี่ยนฐานทัพที่กำลังจะถูกบุกให้กลายเป็นกับดักรอมรณะดีๆนี่เองโดยมีกำลังเสริมจากหน่วยรบพิเศษอย่างหน่วยซีลและหน่วยรีคอนเข้ามาเป็นตัวปิดเกมแบบเงียบๆพอถึงเวลาประมาณตีหนึ่งกลุ่มโจรใต้ราวๆ ห้าหกสิบ คนก็บุกเข้ามาจริงๆครับพวกมันอาจจะคิดว่าแผนของตัวเองแนบเนียนแล้วแต่หารู้ไม่ว่าทุกย่างก้าวที่เดินเข้ามานั้นอยู่ในสายตาของฝ่ายเราทั้งหมดเมื่อพวกมันเข้ามาในพื้นที่สังหารหรือที่ทหารเรียกกันว่า kill zone ปฏิบัติการซ้อนกลก็เริ่มขึ้นทันทีครับผลลัพธ์ของการปะทะในคืนนั้นแอดสรุปให้ฟังตรงนี้เลยนะครับฝ่ายโจรใต้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที สิบหก ศพและที่สำคัญคือหนึ่งใน สิบหก ศพนั้นคือนายมะรอโซ จันทรวดี ซึ่งเป็นแกนนำระดับสั่งการคนสำคัญมีหมายจับในคดีความมั่นคงติดตัวเพียบเรียกว่าเป็นการตัดกำลังสำคัญของพวกมันแบบถึงแก่นเลยทีเดียวส่วนที่น่าทึ่งและน่าภาคภูมิใจที่สุดก็คือฝั่งนาวิกโยธินของเราไม่มีการสูญเสียแม้แต่นายเดียวครับกำลังพลทุกนายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับไม่ใช่การปะทะธรรมดาแต่มันคือปฏิบัติการซ้อนกลที่วางแผนมาอย่างดีเยี่ยมใช้ข้อมูลข่าวสารให้เป็นประโยชน์และแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่เด็ดขาดและรอบคอบของผู้การธรรมนูญภาพหลังจากนั้นที่มีรายงานออกมาก็คือท่านได้เดินตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจลูกน้องทุกคนซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่แค่การจัดการศัตรูได้แต่คือการรักษาชีวิตของพี่น้องทหารเราไว้ได้ครบทุกคนยุทธการครั้งนั้นเลยกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาครับมันไม่ได้ทำลายแค่กำลังรบของศัตรูแต่มันทำลายขวัญของพวกมันจนย่อยยับและเป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่าอย่าประมาททหารนาวิกโยธินไทยและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงครับชาว ThaiMyth คือตำนานแห่งบาเจาะและเป็นเหตุผลว่าทำไมความพร้อมของเราถึงเป็นฝันร้ายของใครบางคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับชาว ThaiMyth